เพราะอะไรเอ่ยที่ลูกค้าเลือกมาใช้บริการที่ Wiora Clinic คะ
เห็นในเพจอะค่ะอยากผิวใส
โอเค วันนี้ครั้งที่ลูกค้ามาต่อเนื่องเลยเนาะ ครั้งนี้รู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 แล้วแหละ โอเคค่ะ เจ็บไหมพยาบาลมือเบาไหม
มือเบามากค่ะ
โอเค ขอบคุณมากเลย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ นี่น้องแนนนะคะ วันนี้น้องแนนมา dip ผิวแล้วเนาะ
ค่ะ
ใช่ เป็นยังไงเอ่ยทำไมถึงเลือกมาใช้บริการที่ Wiora Clinic คะ
จริงๆก็คือดูรีวิวมาค่ะแล้วก็แบบน่าเชื่อถือแล้วก็พนักงานแล้วก็คุณหมอน่ารักมากเลย
โอเค โอเคค่ะโอเคค่ะ
บริการดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ มาใช้บริการตลอดเนาะ
จ้า
จ้า ขอบคุณค่ะ